ก็บดอกนี้ให้ดูนะคะ อย่างที่บอกเป็นคนที่แพ้เห็ดผึ้ง กินแล้วแพ้ ยิ่งพี่ที่เดินป่าด้วยกันบอกว่าเห็ดผึ้งชนิดนี้กินแล้วท้องร่วงนะเนี่ย ท้องร่วงเลยนะคะเนี่ย สวยจัง คราวนี้ก็จะเก็บ เห็ดอะไรนะ Black Trumpet เห็ดแตรดำ ต้องมองให้ดีๆนะ เพราะว่าสีมันจะคล้ายๆกับดิน ตรงไหนบ้างอะ เอาตรงนี้ก่อนดีกว่า ตรงนี้ อันนี้เป็นใบโอ๊กนะคะนี่ ดูสิเนี่ย ที่เป็นดำๆเนี่ย เนี่ยดำๆเนี่ยเป็น โห ไม่น่าเชื่อนะ ดูสิ แห้งหมดเลย แห้งเยอะเลยค่ะ แต่ก็ยังดียังมีอยู่ เห็ด เห็ดแตรดำเนี่ย เป็นเห็ดที่ ดูเหมือนเปราะนะ แต่เวลาไปทำให้สุกนะเคี้ยวนะกรุบๆเลยอะ วางไว้ที่ ใบโอ๊กก่อน ใบโอ๊กเนี่ยพอไปขยี้แล้วหอม จะมีกลิ่นหอมแบบบอกไม่ถูก ตรงนี้จำไว้ ว่ามี มีเห็ด เห็ดเนี่ยค่ะ เห็ด Black Trumpet เนี่ย แต่ที่เสียใจนั้นคือเสียดายมากเลยอ่ะ ปีนี้ลืมมาดูเห็ด กะหล่ำดอก อู้เห็ดกะหล่ำดอกอร่อยนะ ไม่พูดแล้วนะคะ กลัวคนได้ยิน ดีใจไม่น่าเชื่อ คาดไม่ถึง นึกในใจว่าอยากเจอ อยากเจอเห็ดเนี่ยค่ะ เห็ดแตรดำ ก็เจอ ยิ่งถ้าหากเจอแชนทะเลนนะ มันปูเหลืองดอกใหญ่ๆ จะ จะลำเลย จะฟ้อน จะฟ้อนเลย จะลำเลยค่ะ เสียงกบ กบบ้านเมืองเนี้ย ตัวใหญ่มาก สีเขียว จะเป็นสีนี้นะ พอแก่แล้วเป็นสี เป็นสีนี้เลย เป็นยานะเนี่ยค่ะ เขาเอาไปทำเป็น เป็นแคปซูล เป็นวิตามิน ตัดหญ้าออกก่อนดีกว่า โอ้ ดูกลุ่มเนี้ย กลุ่มนี้หลายดอก เจอน้อยๆอย่างเงี้ย ดีอย่างหนึ่งมันเก็บง่าย มันไม่ลานตาค่ะ แต่อยากจะเจอเยอะๆนะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากจะเจอ มันแล้วแต่คนชอบ หลายคนไม่ชอบกิน แต่พวกฝรั่งอ่ะจะชอบกินเพราะว่ามันเป็นเห็ดของบ้านเมืองเขา นี่เห็ดอะไรเนี่ย เนี่ย ดูที่เนี่ย อันนี้ก็แห้ง โห โห นี่เหมือนดอกไม้เลย ลามมา โอ้โห ตรงนี้อีกนะเนี่ย นี่ เหมือนดอกไม้เลย เสียง เสียงหมา คันแม่นบ้านเฮาก็จะเอิ้นว่าเสียงหมาเซา เซาหาบหาบนะ โอ้ย เอาดอกนี่กันค่ะ โอ้โห ดอกก็เริ่มเลย นี่ เนี่ยดอกนี้ถ้าไม่แตกนะจะสวยมากเลยอ่ะ ก็จะอยู่ในลักษณะแบบเนี้ย เนี่ย อันนี้คือที่แห้งแล้วอะ เวิ้งนี่เยอะนะ แล้วจำง่ายด้วยไม่หลง น้องเถิบมาลูก น้องเถิบมาตรงนี้ เถิบมา ดีนะไม่ อุ้ย อุ้ย โทษค่ะ ไอตัวอะไรอ่ะที่เหมือนตัวเหลือบอ่ะ มันมาชนตา อ้าว เมื่อกี้มองมา อ่าอยู่ตรงนี้ ถึงได้บอกว่าเห็ดเนี่ยตาไม่ดีอ่ะ จะหาไม่เจอ นี่ มีดอกแห้ง ต้อง ต้องทำสัญลักษณ์เอาไว้คือใบ ใบโอ๊ก ไม่งั้นแล้วมันจะจำไม่ได้ว่าตัดวางไว้ตรงไหนบ้าง ดูสิ ดอกแห้งๆค่ะ เยอะเลย งั้นน้องนอนอยู่ตรงนี้นะ ห้ามเดินไปไหนนะ เนี่ย น้องนั่งนอนอยู่ตรงนั้น เพราะผูกเชือกติดกับขอบหู หูกางเกงไง เพราะไม่งั้นแล้วหมาน้อยเราจะเดินไปกินขี้กวาง เดินไปกินขี้กวาง ขี้กระต่าย โอ้ยดีใจ ไม่คาดไม่ถึงว่าจะเจอเห็ดแตรดำ โอ้โห ดูสิ ดอกแห้งๆค่ะเนี่ย ดำๆเนี่ย โอ้ มาถึงตรงนี้เลยนะ เนี่ยค่ะ ไม่ใช่วง ไม่ใช่เวิ้งแคบๆนะ ดูดอกเนี่ย <laughs> ดูดอกเนี่ยดำปื๋อเลย อ้าว เดินวนมาไกลซะละ อันนี้ไม่ นี่ อันนี้ตัด ดอกเล็กอยู่ก็มี นี่ น่าเสียดายนะที่แห้งไปแล้ว นั่นน่ะ ที่ดำดำ นี่ แห้งไปแล้ว นี่ค่ะ น่าสงสาร อืม อันนี้เป็นกลวย นี่ เอาโอ๊กใบโอ๊กมา จะได้จำได้ เดินหาเห็ดเนี่ย มันสนุก ยิ่งถ้าเดินตัวเปล่า ไม่ต้อง ไม่ต้องหิ้วอะไรเลยอ่ะ ยิ่งจะสนุก นี่ เนี่ยที่แห้งๆ มีเห็ดสาหร่ายด้วยนะ อุ้ยพูดผิดเห็ดปะการัง <laughs> ไม่พูดว่าเห็ดสาหร่าย โอ้โห ช่วงที่ยังไม่แห้งนี่มันคงสวยน่าดูเลย น่าดูสิ ที่ดำๆอ่ะ อยู่บนเฟิร์นน่ะ อยู่บนมอส ไม่ใช่เฟิร์น นี่ ยังเดิน ยังเดินได้ไม่ ไม่ ยังเดินได้ไม่ ไม่มากนะเนี่ยค่ะ โอ้ย โอ้ อึบตรงนี้ นี่ตรงเนี้ย ดอกสดๆ นี่ ว่าจะเดินไปดู เห็ดหูหนู มันเป็นแบบหูหนูใหญ่เลยนะ จำทางไม่ได้ค่ะ จำไม่ได้เลย โอ้ตรงนี้ โอ้ยยุงกัด โอ้เยอะนะเนี่ย โอ้ ยุงกัดข้อศอกคันน่าดูเลย นี่ดอกนี้ ทิ้งปล่อยทิ้งไว้ นี่แห้ง อึบ โทษนะคะ สาย สายเร็ว อ้าว นี่ดอกนี้ก็ใหญ่นะเนี่ย แห้งไปแล้ว โอ้โห คนที่เขาไปเจอเยอะๆเนี่ย ทำความสะอาดยังไง <laughs> นี่ขนาดเจอแค่นี้นะ ตัดตั้งสิบเอ็ดนาทีแล้วค่ะ แกงไม่ได้ แล้วแต่คนชอบอีกอะ ถ้าจะมาแกงเหมือนกับแกงเห็ดใส่ใบยะนางบ้านเราอะ ไม่น่าจะอร่อย เพราะเวลาเคี้ยวแล้วมัน มันจะคล้ายๆกับ ฟองเต้าหู้นะคะ ฟองเต้าหู้ที่เอามาใส่ต้มจืดนะ แบบนั้นเลย เนี่ยดอกนี้ เอาไปรวมไว้ตรงนั้น อึ๊บนั่น เสียงอะไร ช่วงเห็ด Hen of the Wood นะคะ โอ้โห เห็ดนั้นนะเป็นเห็ดที่อร่อย เรียกว่าเป็นราชินีแห่งป่าได้เลย โอ้ย เวลาเจอนะ บอกไม่ถูกความรู้สึกที่เจอ Hen of the Wood นะ เป็นเห็ดที่อร่อยแล้วเก็บไว้ได้นาน ป่านี้มีเฮนเยอะมาก Hen of the Wood น่ะ ยังจำไม่ลืมเลย โอ้โห ดูดอกเนี้ย ที่ไปเจอห้ากอค่ะ สวยมากเลยอะ สวยสวย หมายถึง Hen of the Wood นะคะ สองดอกนี่ดอกหนึ่ง ทรงสวย ตรงไหนอีก โอ้ย เกี่ยวเชือก วกกลับมาที่เดิม ดูสิดอกแห้งๆ อ้าว ปวดเอว ปวดเอว อุ้ย สิบห้านาทีแล้ว ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ต้องขอโทษเลยค่ะ คลิปยาวเกิน ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านปลอดภัยนะคะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ